คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมการจัดกิจกรรมผู้สูงอายุชุมชนสองแควสองประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะ หลังได้รับคำสั่งจากทางคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอด ให้นายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่าง ผู้อำนวยการกองงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอด จัดเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมการจัดกิจกรรม และการประชุมประจำเดือนพฤศจิกายน ของผู้สูงอายุชุมชนสองแควสอง ณ ที่ทำการชุมชนสองแควสองเขต เทศบาลนครแม่สอด นางประไพพรเลิศมณีพงศ์หัวหน้ากลุ่มผู้สูงอายุชุมชนสองแควสองได้นำสมาชิกผู้สูงอายุ จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ พร้อมประชุมประจำเดือน กิจกรรมเริ่มโดยการไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ และจัดขึ้นเพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุ ในเขตพื้นที่ชุมชนเมือง ให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจ รวมไปถึงการร่วมทำกิจกรรมนันทนาการ ร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิกด้วยกัน เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน หลังเสร็จสิ้นกิจกรรมเป็นการรับประทานอาหารกลางวันพร้อมกัน